ก็มีขลุกขลักนิดหน่อยเพื่อรถไฟแบบแทนที่จะมาบอกสมมติมา9โมงไม่มา แป้วแล้วอุ้ยจะไป regis ทันไหมเท่มากเลยเขาเอาบอร์ดของ Carcassonne น่ะ ที่เป็นบอร์ดนับ คะแนน
Scoring board
scoring board ซึ่งมันมี 50 ช่องพอดีเขาก็จะให้เราเลือกเบอร์เลยเหมือนเปรียบเสมือนเป็น number เราเลยเลือกเบอร์เราแล้วให้เราเข้าไปเขียนเซ็นลายเซ็นแล้วก็เขียนว่ามาจากประเทศอะไร
อ่ะแล้วปีนี้มีคนไปแข่งกี่คน
แต่ตอนแรกอ่ะเขาบอกว่า regis มา 49 มันมีคนมาเพิ่มเป็น 52 เขาก็เลยใช้บอร์ดนี้ไม่ได้ก็เลยให้เซ็น tile เพิ่ม เหมือนเอา Carcassonne แบบเปิดมาแล้วก็เซ็นเอา
อ๋อ
tile มาให้เซ็นเพิ่ม2คนเซอร์เสร็จปุ๊บเขาก็จะมีให้เดินเข้าไปรับธงของแต่ละประเทศแล้วก็เหมือนพูดคุยกันก่อนซึ่ง ถ้าตามที่ วายที่เห็นนะก็คือแต่ส่วนใหญ่แล้วจะรู้จักกัน หลายๆคนก็แบบซุบซิบหุยที่หนึ่งออนไลน์เว้ยที่สองออนไลน์เว้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เหมือนแบบมีออร่า
มีออร่าออกมา
ส่องออกมาอะไรอย่างเงี้ยรอบแรกเนี่ยน้องก๊อฟได้คู่กับฟินแลนด์ ซึ่ง เราก็ค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าเราดวงดี <laughs> หลังจากที่ดูแล้วแบบ
เรามูมาอย่างดี
เรามูมาอย่างดีคือแข่งไปประมาณสักครึ่งเกมเรารู้แล้วเราชนะแน่นอน
อ่า
เพราะว่าเราดวงมา เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
สั่นมากสั่นเพราะหนาวอะ <laughs> ก่อนอื่นเลย คือเล่นไปสั่นไปแล้วไม่คิดว่าตัวเกมแรกตัวเองจะดวงดีด้วย ได้โบทถึง6อัน แล้วปิดได้ด้วย2อันถ้าจำไม่ผิด
ไปด้วยสกอร์ 100
ใช่ 118 ต่อ 71
เยี่ยมมากครับพอจบเกมก็จริงๆเราชนะสกอร์สูงพอสมควรห่างประมาณ40แต้ม ซึ่งไม่ใช่เรื่องดีเดี๋ยวจะบอกว่าทำไม พอชนะแมตช์แรกเนี่ยน้อง
ทำไมอ่ะชนะมันก็ต้องเก่งดีแล้ว
ใช่ พอชนะแมตช์แรกเนี่ย
เราเก่งอ่ะ
เราก็มีความมั่นใจสูงแล้วเฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า ทีนี้พอชนะปุ๊บ
หมายถึงน้องเคยถึงน้องก๊อฟเขาไม่ได้พูดใช่ป่ะพี่อะพูด
พี่พูด
<laughs>